หมายเลขข้างหน้านะคะเป็นเลข 3
ข้างหลังเป็นเลข 1ตรงกลางเป็นเลข6ครับ 361ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ค่ะ 361 ค่ะ
มีไหมเอ่ยไม่มีน้ำ1ถึงพัน
ค่ะ
1ถึงพัน
ค่ะอยู่ไหมคะหมายเลข 361 ค่ะ
อยู่ไหมเอ่ยยกมือก่อนยกมือก่อนลูกหมายเลข361
361ค่ะอยู่ไหมคะเชิญเลยค่ะได้รับรางวัลใหญ่นะคะจักรยานคันแรกค่ะ
361 ครับรับรางวัล
ขออนุญาตนับนะคะ1มีไหมคะ
ถึง พัน
2มีไหมคะ3ค่ะหมดเวลาค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าจับใหม่ค่ะ
ก็ต้องหยุดก่อนไม่งั้นเด็กไม่ได้ยินหรอก
ค่ะขออนุญาตประกาศนะคะซุ้มแต่ละซุ้มนะคะช่วงนี้นะคะขออนุญาตงดใช้เครื่องเสียงก่อนนะคะเพราะว่า
200 ไม่ขาย300ขายไหม เอา500แล้วกันนะ ไม่เอาเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกของท่านนายกขอบคุณนายกนะสวัสดีนายกขอบคุณนายกก่อนอ๋อดีใจแล้วลูกขี่ไปได้ยัง ยังถ้ายังต้องขายขี่ไปได้ยัง <laughs> โอเค
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับครับผมท่านยงยุทธนะครับนุกิจรังสรรค์ครับ ร่วมถ่ายรูปด้วยครับร่วมถ่ายรูปครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับปรบมือให้ท่านเสียงดังๆด้วยครับจักรยานคันแรกเราออกไปแล้วขี่โชว์เลยครับ โอ้โหนะครับยังเหลืออีกนะยังอีกหลายคันครับหลายคัน
เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการเหล่ากาชาดนะคะอย่าเพิ่งกลับค่ะมอบของรางวัลให้
มามอบของราง